เรียกข้าว่าเซียนสัปดาห์นี้ผมจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับเซียนพระสายภาคอีสานที่มีชื่อเสียงอันดับต้นๆในประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นเสือนอนกิน เลื่อนสมณศักดิ์หรือหนุมานองค์ครูของพระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบง และล่าสุดนะครับ เป็นพระของขวัญของหลวงพ่อสุริยันแห่งวัดป่าวังน้ำเย็น หลายครั้งที่ผมมีโอกาสได้เข้าร่วมพิธีพุทธาภิเษกสายภาคอีสาน ทุกคนมักจะพูดถึงบุคคลท่านนี้อยู่บ่อยครั้ง นับได้ว่าเขาเป็นนักสร้างรุ่นใหม่ที่ไม่มีใครไม่รู้จักนั่นก็คือคุณแมนชัยสมปรารถนา
คุณผู้ชมครับและผมอยู่กับแมนชัยสมปราถนาแล้วครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
มาคุยกันดีกว่าประวัติแมนชัยจริงๆชื่อยุทธการ
ยุทธการวิมูลอาจครับ
อายุปัจจุบัน
อายุปัจจุบัน สามสิบ ปีครับ
คุณพี่น้องมีพี่น้องกี่คน
มีพี่น้องอยู่สะไอสามคนครับ
สามคนคุณคน
ใช่ครับ ผมคนสุดท้อง
สุดท้อง
ตอนเด็กๆเลยเนี่ย คือครอบครัวผมเป็นครอบครัวกีฬาเขาเรียกว่าครอบครัวกีฬาพ่อเนี่ยก็เล่นกีฬา
อืม
แม่ก็เล่นกีฬาพี่อ่านักกีฬาว่ายน้ำครับ
พ่อเล่นอะไร
แล้วก็เล่นเปตอง
ทำไมไม่เข้าไปยุ่งกับมวยบ้างอะมวย
ผมเคยชกมวยมาก่อน
จริงป่ะ
ใช่ครับ
ตอนนั้นที่ชื่ออะไรฮะ
อ่าจอมพลังเล็กเดชายิม
ทรงเขาจริงๆแล้วผมก็รู้สึกว่าเขาทรงแบบอารมณ์เป็นนักมวยอ่ะ
พี่ชายพี่ชายผมต่อยมวย
อืม
แล้วก็ไอเราเห็นพี่ชายต่อย เราก็ไปกับพี่ชายครับ ไปไปซ้อมมวยซ้อมอะไรด้วยกัน ผมต่อยมวยมาตั้งแต่เด็กครับ
พอคุณเนี่ยอินกับเรื่องมวยแล้วเคยช่วยเหลืออะไรกับวงการมวยในจังหวัดตัวเองบ้างไหม
ก็ไปสนับสนุนช่วยอ่าค่ายดาบรันมหาสารคามครับ
เคยคิดอยากจะทำค่ายเป็นของตัวเองไหม
ไม่ไม่ไม่ครับไม่เอา
ไม่เอา
อนาคตไม่แน่ แต่ว่าตอนนี้ไม่รู้
มันมีอยู่เคสหนึ่งที่คุณบอกว่าคุณเล่าแล้วคุณไม่รู้สึกว่าคุณแม่งไปลุยอยู่คนเดียวอ่ะวันนั้นเกิดเหตุอะไร
ครับ คือวันนั้นเนี่ยเหตุการณ์เนี่ยเรารู้ว่ามีเรื่องแต่ว่าแต่มันไม่ใช่เรื่องเรานะ มีเรื่องมาเนี่ยชกต่อยกันเนี่ยไม่เคยมีเรื่องผมเลย มีเรื่องเพื่อนทั้งนั้น ผมเนี่ยนั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ กินเสร็จก็จะกลับบ้านแต่รู้นะว่าเพื่อนมีเรื่อง แต่ว่าเพื่อนเนี่ยก็อยู่กัน สามสิบสี่สิบ คน เพื่อนก็โทรหาผมว่าอยู่ไหน
อ่า
ผมก็บอกว่าผมกินก๋วยเตี๋ยวอยู่เดี๋ยวจะกลับแล้วเลยบอกว่าอ้าวไม่รู้เหรอเพื่อนมีเรื่องอ่ะรู้ แล้วอยู่กันกี่คนอ่ะสามสิบสี่สิบคนเออสามสิบสี่สิบคนก็ไปเลย
อืม ก็พอแล้ว
เออก็ไปเลย
เออแล้วยังไงต่อ
เขาบอกว่าเออทิ้งเพื่อนเหรอว่าอะไรอย่างเงี้ยขาดเราไม่ได้นะโกบอยจริงๆโกบอยเชื่อเรื่องนี้ไหมเรื่องแบบไสยศาสตร์เหมือนแบบอยู่ยงคงกระพันอย่างเงี้ยผมอ่ะเชื่อมากก่อนที่จะมีเรื่องเนี่ยโกบอยผมมีครูบาอาจารย์นะแต่ว่าเป็นฤาษีเพื่อนน่ะแนะนำผมให้ไปรู้จักฤาษีแล้วผมเลยถามว่าฤาษีนี่เขาช่วยอะไรวะผมไปเจอฤาษีให้ผมเนี่ยถือลูกฟักแต่ว่าลูกฟักเนี่ยที่ถือเนี่ยเขาจะวาดเป็นรูปหมูวาดเป็นรูปหมูหมูแล้วก็ให้ผมถือเงี้ยแล้วเขาใช้ดาบเนี่ยฟันลูกฟักครับขาดครึ่งเลยพอขาดครึ่งเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็เลยเอาเหล็กจานที่เขาที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์จานเขียนตะกรุดอะครับมาจานอักขระข้างหลังให้ผมพอจานเสร็จปุ๊บแล้วก็ให้ผมหันหลังพอหันหลังปุ๊บรู้ไหมครับโกบอยว่าฤาษีเขาทำอะไรผมเขาเอาดาบเฉือนคอผมเลย
ไม่ได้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  เออ
ตอนนั้นผมอายุ สิบสี่ สิบห้า ปี แบบเฉือนคอผมเลยนะไม่เข้าก็หันหลังผมเนี่ยไม่เข้าเราเห็นแล้วแบบเราเลยเชื่อมาตั้งแต่ตอนนั้นนะครับเชื่อพอเชื่อมาปุ๊บเนี่ยฤาษีก็จะเขียนเสื้อสีขาวเป็นยันอักขระให้กับผมแล้วผมเนี่ยจะเอาไว้บูชาไว้อยู่บนหิ้งพระโกบอยรู้ไหมครับว่าเวลาผมมีเรื่องเนี่ยผมต้องกลับบ้านก่อนนั่งอยู่ตรงเนี้ยผมมีเรื่องเนี่ยผมไม่ไม่กล้าชกต่อยเลยนะผมต้องกลับบ้านก่อนเข้าไปห้องพระ
ไปเพื่อ ไปเพื่อ
แปลเสื้อยันไม่หนีหรอก
ไม่หนีนะ
มาแน่
รอแป๊บนึง
รอแป๊บหนึ่งมาปุ๊บเราไม่ได้แบบใส่แบบเสื้อยันแบบจ๋าๆมาเลยนะโกบอยต้องใส่แบบเสื้อยันแล้วก็เสื้อแขนยาวรูดหน่อย
เออเออเออ อ่า
เดี๋ยวเขามองแบบว่าอะไรไว้เนี่ย
ไอ้เหี้ยไหมเออนั่นใช่ป่ะ
เออใช่ครับก็เลยแบบใส่ปุ๊บแล้วก็เสื้อแขนยาวรูดแล้วก็คือมันจะต่อยกันแล้วอ่ะโกบอยคือ สามสิบ สี่สิบ คนอย่างเงี้ยเชื่อไหมว่าผมมองมองว่าเป็นแคล้วคลาดดีกว่าคือไม่ได้ต่อยกันเลย ก็คือเรากลับมาเนี่ยเขารอเรานะโกบอยมาปุ๊บเนี่ยฝั่งนู้นมันเป็นเพื่อนสนิทเรา
อ๋อ
มันเป็นมันเป็นเพื่อนสนิทเราเราก็เป็นเพื่อนสนิทมัน
ก็คือจบอ่ะเจอเพื่อนกันก็คุยกันจบ
ก็ก็คุยกันจบ ใช่ครับก็คุยกันจบ
ต่อยกพวกไปยังไงเอ้ยเพื่อนกูไอ้เหี้ยขอเถอะจบ
ใช่ครับ
แมนจะเป็นคือเขาชอบช่วยเหลือคนนะตั้งแต่เด็กแล้ววัยรุ่นเลยอย่างเงี้ย
อืม
ก็จะชอบช่วยเหลือเพื่อนช่วยเหลือคนอื่นอย่างเงี้ยเขาจะพัฒนาตัวเองตลอด
อืม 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 อืม
คือเพื่อนรุ่นเดียวกันเนี่ยแมนจะคือเหมือนเป็น
ข้ามไปแล้ว
ข้ามไปละ
เพราะว่าความคิด
เหมือนความคิดเขาจะคือผมทำงานกับแมนเขาจะคิดเป็นลำดับลำดับลำดับไปเลย
เออเออเออ
คือจะมีแบบอะไรให้แบบ
อืม
มีแผนงานตลอด
อืม
เขาจะเป็นคนคิดคิดไกล
คุณผู้ชมครับหลังจากที่ผมได้มีโอกาสพูดคุยกับคุณแมนชัยไม่ว่าจะเป็นที่วัดท่าสะแบงหรือที่วัดป่าวังน้ำเย็นก็ดีสิ่งหนึ่งที่ผมเห็นได้เลยนะครับเกี่ยวกับการตั้งใจจะทำเหรียญมาสักรุ่นคุณแมนชัยใส่ใจในรายละเอียดและให้ความสำคัญกับพิธีทุกครั้งผมเลยไม่แปลกใจครับว่าทำไมเขาเป็นผู้สร้างรุ่นใหม่ที่ประสบความสำเร็จได้ถึงขนาดนี้
เรื่องราวในการเข้ามาในวงการพระจุดเริ่มต้นมันมาได้ไง
พ่อกับแม่ผมเนี่ยครอบครัวผมเนี่ยคือพาเข้าวัดมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วตามบ้านนอกครับก็จะมีแบบพิธีพุทธาภิเษกหรืองานอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างที่จะบ่อยพอไปเนี่ยเราก็จะไปอยู่ในงานพุทธาภิเษกเราก็จะเห็นอักขระเลขยันที่เขาเป็นตัวยันนะครับเราก็เริ่มชอบคือความชอบเนี่ยคือสะสมแต่เราไม่ได้มันมีแบบความรู้เรื่องอ่าเกี่ยวกับพระเกี่ยวกับเหรียญอะไรอย่างเงี้ยครับว่าอันนี้เป็นพระเก่านี่เป็นพระใหม่อะไรเงี้ยครับก็คือเริ่มจากการสะสมเราก็อยู่กับวัดมาตั้งแต่เด็กก็เริ่มมีแบบรู้จักพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลายๆรูปคือพ่อแม่ครูบาอาจารย์รูปแรกที่รู้จักเลยก็คือพระอาจารย์ต้อม
ทำไมอ่ะทำไมอยู่ๆโป้งไปรู้จักพระอาจารย์ต้อมเลยอ่ะ
ก็ ทำไมถึงรู้จักพระอาจารย์ต้อมล่ะครับก็
เออไปได้ยินยังไงมา
ฤาษี
ท่านฤาษีนะ
ฤาษีคนที่สักให้กับผมอ่ะเขาแนะนำบอกว่าผมเนี่ยศรัทธาฤาษีมากตะกรุดที่ห้อยคอตะกรุดที่คาดเอวอย่างเงี้ยก็ของฤาษีหมดเลยฤาษีก็บอกผมว่าฤาษีเขียนให้เราร้อยดอกก็ไม่เท่ากับพระหนุ่มรูปนี้เขียนให้แค่ดอกเดียวมันเลยทำให้เราแบบรู้สึกแบบอยากเห็นพระหนุ่มรูปนี้ก็มาพบเจอพระอาจารย์ต้อมครั้งแรกก็คือพระอาจารย์ก็มองหน้าผมผมก็มองหน้าพระอาจารย์ก็ลูกศิษย์ก็เยอะนะครับแต่ตอนนั้นน่ะก็ต้องเข้าแถวเข้าคิวแบบกราบท่านแต่ว่าท่านเจอหน้าผมผมเจอหน้าท่านท่านเรียกผมเลย มานี่ผมเลยครับพระอาจารย์ เดินเข้าไปปุ๊บท่านเลยบอกถอดเสื้อออกคือตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรคิดคิดแค่ว่าดีใจที่ท่านบอกให้เราถอดเสื้อ
เพราะ
ยังไงต้องได้สักมันตรงกันข้ามกันท่าน ทักเรามึงไปสักอะไรมาไม่มีอะไรดีเลยในตัวมึง
ไอ้ที่คุณอยากที่คุณจ่ายไปเก้าสิบเก้าบาทหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าอะไรของคุณน่ะที่อาจารย์สักให้บอกโอ้โหกูไม่มีที่สักให้มึงแล้วอ่ะผมเห็นผิวพรรณคุณขาวแบบเนี้ย
ครับ ครับ ครับ
เนี่ยเนี่ยเห็นเป็นรอยสัก
ครับ
แต่ไอ้นี่ก็ไม่น่าใช้จากฤาษีอ่ะ
ไม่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 เกี่ยว
แล้วไอ้วันนั้นที่คุณสักคือสักอะไร
จะเป็นอักขระเลขยันต์ทุกผมผมก็ไม่รู้ว่าฤาษีสักอะไรให้ผมบ้างคือเราเก็บเงินได้เก้าสิบเก้าบาทมีหน้าที่ให้ฤาษีนาสีก็จัดให้เราเลย
อืม
ไอเราก็ไม่ได้ถามรู้แค่ว่ามีฤาษีมีคาถามีอะไรบ้างเอามาให้ผมหมดเลยตอนนั้นผมสิบสี่ สิบห้าปีเองแล้วผมสักน้ำมันก็ไม่กล้าสักสีกลัวพ่อกับแม่ด่าถ้าผมไม่บอกโกบอยว่าผมสักน้ำมันมาโกบอยรู้ไหม
ไม่รู้
อ่า
แต่พระอาจารย์เห็น
พระอาจารย์ท่านเห็น
แล้วพระอาจารย์ทักด้วยว่ามึงไปทำอะไรมาไอ้รอยสักมึงในตัวนี่แทบไม่มีอะไรเลย
ใช่ครับแล้ววันนั้นเนี่ยเลยทำให้ผมเนี่ยจิตตกอยู่เพราะว่าเราเรารู้ว่าการที่พระอาจารย์ท่านทักอ่ะเรารู้ตัวเองอ่ะว่าตัวเราเองเนี่ยไม่ปกติเพราะว่าผมนี่กลัวพระเหมือนสมมติผมนั่งเมื่อก่อนนะถ้าสมมติผมนั่งคุยกับโกบอยอย่างเงี้ยพระเดินขึ้นมาเดินผ่านขึ้นมาเนี่ย
อืม ครับ อืม อ่า
ผมวิ่งเลยแล้วเราก็ไปอยู่คนเดียวเราก็ยังมาพิจารณาตัวเองอยู่ว่าทำไมเราถึงกลัวพระวะทั้งๆที่เราไม่เคยเป็นอย่างนั้นเลยแล้วทีนี้ก็
เออ
ฟังบทสวดฟังอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้
ครับ
ใช่ครับคือฟังไม่ได้เลย
ตั้งแต่วันนั้นที่ท่านทักและให้อยู่เลยไหมหรือกลับบ้านไปก่อน
อยู่เลยครับ
ตัดสินใจอยู่กับท่านเลย
อยู่กับท่านเลยสามวัน
ท่านทำอะไรบ้าง
อาบน้ำมนต์ให้
ทำน้ำมนต์ให้อาบอย่างเดียว
ทำน้ำมนต์ให้อาบแล้วก็ให้คาถามาบทหนึ่ง ท่านบอกว่ากูบอกมึงได้แค่ครั้งเดียว มึงจำได้ก็ได้จำไม่ได้ก็ไม่ได้
สรุปแล้วก็คือได้คุยได้คุยพระอาจารย์และอยู่สามวัน
ครับ
ทั้งสามวันทำเหมือนกันหมดทุกอย่างไหม
อาบน้ำมนต์ท่านก็บอกว่าอาบน้ำมนต์เนี่ยปกติก็คืออาบน้ำเราเนี่ยปกติถูสบู่ถูนั่นนู่นนี่สระหัวสระอะไรเงี้ยก็ปกติสุดท้ายแล้วเนี่ยให้เอาน้ำมนต์เนี่ยแล้วก็ท่องคาถานี้แล้วก็สวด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 เป่าลงไปแล้วก็อาบแล้วก็เช็ดตัวขึ้นมาท่านวันแรกก็ไม่อะไรแต่ว่าวันที่สองเนี่ยรูขุมขนผมทุกทุกรูขุมขนเลยจะเป็นแบบน้ำมันออกจากทุกรูขุมขนแล้วทีนี้พอครบสามวันเนี่ยเราก็เริ่มเอาหูฟังอ่ะโกบอยเอาหูฟังมาฟังอย่างเงี้ยฟังบทสวดอ่ะว่าเราจะฟังได้หรือเปล่าก็เริ่มแบบฟังได้แบบไม่กลัวตัดสินใจแบบเดินไปหาพระ
อืม กล้าที่จะเข้าไปแล้ว
ก็กล้าที่จะเข้าไปอะไรเงี้ยก็อาบเสร็จก็ถือว่าเรียบร้อยแล้ว
เออเออเออ
แล้วผมไม่ได้โกรธเกลียดฤาษีอะไรนะกูบอยฤาษีเนี่ยเขาสอนผมนะเขาสอนผมเป็นคนดีสักหนุมานให้กับผมเนี่ยผมถามฤาษีเลยว่าทำยังไงหนุมานเนี่ยถึงมีพละกำลังไอ้พวก สามสิบ สี่สิบ คนเอาผมไม่ลงฤาษีบอกกับผมว่าต้องหมั่นสวดมนต์ไหว้พระ ต้องหมั่นต้องหมั่นทำบุญเช้าเย็นเนี่ยผมนุ่งขาวห่มขาวเหมือนคนปฏิบัติธรรม
คือพฤติกรรมคุณเปลี่ยนไปต่อให้คุณศรัทธาฤาษีก็จริง
เปลี่ยนไป เปลี่ยนเปลี่ยนไปด้วยด้วยความที่เราอยากให้หนุมานเนี่ย
วิชาเราเข้มขลัง
มีพละกำลังแล้วผมสวดมนต์เสร็จผมไปใส่บาตรพระก็ให้พรใช่ไหมครับผมเนี่ยจะอธิษฐานเลยว่าขอบุญกุศลนี้ให้องค์หนุมานทั้งหมดเจ้ากรรมนายเวรไม่มีใครได้กับผม
ถ้าใครรู้จักแมนชัยสมปรารถนานะครับไม่คุยเรื่องของเสือนอนกินถือว่าพลาดมากคุณเป็นผู้ที่สร้างเสือนอนกินที่ถือว่าประสบความสำเร็จมาก
ครับ
พุทธคุณคือ
เสือนอนกินเนี่ยก็คือพระอาจารย์ท่านบอกว่ามันหมดยุคที่แบบตีรันฟันแทงกันละยุคนี้มันต้องยุคค้าขายยุคทำมาหากินพระอาจารย์จะสอนตลอดว่าอะไรก็สู้เมตตาไม่ได้คนจะมาทำร้ายเราเห็นหน้าเราก็รักเราแล้ว
ตอนนี้ราคามันไปเท่าไหร่แล้วมันมีกี่พิมพ์กี่แบบ
มีทั้งหมดห้าพิมพ์ครับ
ห้าพิมพ์
ขุนแผนเสือนอนกินเสมาก็เป็นเหรียญหน้าเสือแล้วก็เป็นแหวนพระดินเผาแจกทานสมเด็จทรงเสือ
แต่ละพิมพ์คือประสบความสำเร็จหมด
ใช่ครับ
วันนี้เหรียญองค์ครูมีทั้งหมดกี่พิมพ์
เหรียญองค์ครูมีทั้งหมดสองพิมพ์ครับที่เปิดจองนะครับ
อ่ะฮะ
จะมีเหรียญพระอาจารย์แล้วก็เป็นเหรียญกรมหนุมาน
เป็นเหรียญกรมหนุมานเออสวยมากคุณผู้ชมผมมีโอกาสได้เห็นแล้วสวยสวยสุดๆ
ใช่ สองพิมพ์ แต่ว่าไม่รวมเซอร์ไพรส์นะครับเซอร์ไพรส์เนี่ยจะมีอ่ารอยองค์ด้วยรอยองค์นี่เป็นขนาดห้อยคอ
อ๋อเป็นเซอร์ไพรส์
เป็นเซอร์ไพรส์
เออทำมาทั้งหมดทั้งสองแบบที่บอกแล้วรวมเซอร์ไพรส์ทำมาทั้งหมดกี่เหรียญ
รวมๆแล้วก็ประมาณไม่เกินห้าหมื่นเหรียญ
ไม่เกินห้าหมื่น
ครับ
คุณผู้ชมครับ ไม่ต้องไปหาแล้วนะพวกเซียนพระต่างๆเนี่ยคุณต้องไปซื้อเก็บเอาเองเพราะบอกว่าเปิดจองวันแรกก็เกลี้ยงแล้ว
ครับ ไม่เหลือ
ไม่เหลือแล้ว
ไม่เหลือครับ
วันนี้เรามาคุยกันเรื่องของในบอกว่าผู้สร้างมีทั้งสามท่านมีใครบ้างครับ
ก็มีพระครูต้นระฆังแปดแล้วก็เฮียหมึกท่าพระจันทร์แล้วก็ผมครับแมนชัยสมปรารถนา
ไปยังไงสามโอ้โหสามมหาเทพเข้าไปเจอได้ไง
จริงๆแล้วเนี่ยผมไปไหนมาไหนผมก็จะติดตามพระอาจารย์ตลอดด้วยความที่แบบได้เดินทางไปวัดระฆังบ่อยพระครูต้นท่านก็เอ็นดูเฮียหมึกท่านก็เอ็นดูเพราะว่าเมื่อครั้งหนึ่งผมเคยสร้างรุ่นเสือนอนกินนี่แหละครับแล้วผมไปขอมวลสารกับเฮียหมึกเฮียหมึกให้มวลสารผมมาให้เงินมาอีกหนึ่งแสนฝากไปถวายพระอาจารย์ด้วยผมเลยโอ้โหผมมาขอขอขอมวลสารเฮียหมึกนี่เฮียหมึกก็
แถมเงินมาทำบุญด้วย
แถมเงินมาทำบุญด้วยหนึ่งแสนบาท
เออ
แทนที่เราจะให้เขาเขาเมตตาเรา
น่ารักเนาะยูมึกเนาะ
ครับแล้วก็ไม่คิดไม่ฝันว่าจะมีโอกาสได้แบบมาร่วมทำงานกับพระครูต้นแล้วก็เฮียหมึก
เจตนาของการสร้างบอกเลยบอกว่าถวายเงินให้วัดอันนี้คือเป็นเป็นข้อแรกอยู่แล้ว
ครับ
การที่จะลงตัวมาได้เหรียญหนุมานเนี่ยที่มาที่ไปอย่าบอกนะหนุมานคุกฝุ่นของคุณ
จริงๆแล้วเนี่ยผมเนี่ยอยากสร้างหนุมานมากพระอาจารย์ไม่ให้สร้างไม่ให้ทำยังไม่ถึงฤกษ์ยังไม่ถึงยามครับ
ไม่ถึงวาระไม่ถึงเลิกไม่ถึงอะไรต่างๆ
ใช่ครับ พอช่วงนี้ถือว่าเป็นฤกษ์ดีตรงกับวาระท่านก็เป็นหนุมานองค์ภูนี่แหละครับที่ท่านได้ร่ำเรียนมาใช่ครับท่านก็บอกอยู่ว่าลักษณะของท่านหนุมานเป็นลักษณะยืนมีทั้งยืนมีทั้งนั่ง
อ่า เออ ซึ่งถือว่าประสบความสำเร็จมากเป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยที่แบบว่าเชื่อได้ว่าแม่งหากันทั่วประเทศไทยอ่ะตอนเนี้ย
ครับ ไม่ได้อวยตัวเองนะโกบอยผมสร้างพระเนี่ยพระมันเกินราคาจองทุกรุ่นพอมันเกินจองราคาทุกรุ่นผมก็มี เอฟ ซี ของผมเฮียหมึกก็มี เอฟ ซี ของเฮียหมึก
อืม
พระครูต้นก็มีลูกศิษย์ลูกหาเยอะแยะมากมาย
ครับผม
แล้วสามท่านเนี่ยครับที่มาแบบร่วมกันสร้างแล้วสาม เอฟ ซี ครับ
ไม่เพียงพอ
โอ้โหไม่เพียงพอ
ใครนะครับที่ต้องการจะหาเหรียญนะครับต้องบอกเลยว่าลองไปลองไปหาดูนะครับลองไปหาเช่าดูผมบอกเลยว่าแค่คุณเช่ามาเหรียญเดียวแล้วขึ้นคอนะบุญกุศลคุณแม่งเต็มเครื่องนะเต็มเครื่องจริงๆพุทธคุณก็คืออย่างแรกเลยเมตตาค้าขายดีแล้วหนุมานเนี่ยคำว่าหนุมานเป็นรูปพระพายข้าไม่ตายอยู่แล้ว
ครับ ครับ ครับ
โอเคเรามาคุยกันเรื่องเสือนอนกินดีกว่า
ครับผม
เห็นบอกว่าตอนนี้ปัญหาของเรื่องเสือนอนกินเรื่องของการที่จะสังเกตจุดสังเกตดีกว่าคุณแมนบอกผมหน่อย
ครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรามองแบบผ่านๆอย่างเงี้ยโกบอยโดนเลยยังไงก็ต้องโดน
ความหมายคือแบบเหมือนทุกอย่าง
ผู้ถามว่าเหมือนไหมถ้าถ้าคนไม่ศึกษายังไงก็ต้องโดนแต่ถ้าคนศึกษาแล้วเนี่ยมันจะเปรียบเทียบกันเลยระหว่างมอไซค์กับจักรยาน
เออ ต่างกันขนาดนั้นเลยเหรอ
อย่างนั้นเลย
คือถ้าเกิดคนคุณเป็นผู้สร้างดิคุณก็เลยรู้เชื่อได้ว่า เอฟ ซี ผมบางทีก็หาไม่รู้เขาไม่รู้จริงๆ
ครับดูได้ทั้งหมดเลยหนึ่งผิวเหรียญสองขอบเหรียญสามตัวหนังสือแล้วก็ตัวยันถ้าคมๆเนี่ยของเราแน่นอนแต่ถ้าถอดพิมพ์มาเนี่ยมันจะบวม
มันจะดูแบบอ้วนๆอวบๆหน่อยเพราะไงแกะก็ไม่เห็นแกะก็ไม่ไม่ไม่ดูสรีระมันดูลำบาก
อวบๆอ้วนๆ ใช่ครับ ไม่ตัวยันเนี่ยครับแบบพิ้วๆอย่างเงี้ยบวมอย่างเงี้ยครับ
ก็ให้สังเกตดูจุดตรงนั้นแหละนะครับ
ใช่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 ครับ
แมนขอบคุณมาก
เทปนี้อาจจะต้องขออภัยในเรื่องของเสียงนะครับ เนื่องจากว่าวันที่เราบันทึกเทปเป็นพิธีพุทธาภิเษกเหรียญหนุมานองค์ครูของคุณแมนชัยและพี่หมึกท่าพระจันทร์ของพระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบง ผมถือได้ว่าเป็นเทปที่สนุกอีกหนึ่งเทปนะฮะที่เราได้ทำความรู้จักกับผู้สร้างเด็กรุ่นใหม่ แต่เขาสามารถสร้างเหรียญที่เป็นที่พูดถึงและโด่งดังกันทั่วประเทศ เทปหน้าอยากให้ผมนำเสนอเรื่องราวของเซียนพระท่านไหนก็แนะนำกันเข้ามาได้นะครับ เรียกข้าว่าเซียนลาไปก่อนขอบคุณที่รับชมและติดตามครับ
เรียกข้าว่าเซียน